นั่งถามมาโดยความที่อากาศมันหนาวนำแน่ช่วงนั้น อ่ามันเป็นหน้าหนาวเนาะช่วงเดือนนั้นว่า บ้านนี้ก็นั่งถ่าไปถ่ามาหลับพี่น้องเอ้ยบ่แม่นนั่งหลับเลยนอนนำกันแท้หน้าเลยหลับนะครับเนาะอ่าแสงจากดวงจันทร์มันก็เห็นเงาเป็นอ่าล่างๆเป็นตะกลุ่มตะกลุ่มเนาะ บ้านนี้ก็นั่ง <coughs> นั่งไปนั่งมา ก็บ่ฮู้ว่าเถียงนาผู้ใด <coughs> บ้านนี้มัน ลมมันพัดเนาะครับเนาะพัดงาใหม่งาหยัง อ่ามันก็ไปขูดกับหลังคาสังกะสีน่ะก็ดังแง่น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 ย่าน <laughs> แล่น นะครับแล่นไปหาเพิ่นมันกำลังสิมันกำลังสิยิงหนูอยู่ เพิ่นก็ตกใจยังเป็นหยังพุ่นน่ะ ว่าย่านเราผีหลอกข่อยว่าล่ะ มันเป็นจังไดผีหลอกมันกกกากกกากอยู่ทางหลังคาเฮือนได้หลังคาเถียงเลย มันเป็นแนวใด มันเสียงคือจังเขาแย่อิหยังสังกะสีเนี่ยโอ้ยลมมันพัดงาใหม่ไปแย่สังกะสี <laughs> ว่ากันว่าซั่น นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเว้าประสบการณ์ ครับพี่น้อง สวัสดีครับ อาหารเช้าวันนี้ก็มีเนาะตำถั่วนะครับนะครับแล้วก็ สมหมูย่างแล้วเอ่อหนึ่งนะครับเนาะเอ้ยหนึ่ง
ต้มเนื้อแล้วก็หมกปลาสร้อยจ้า
แล้วก็ปลาทูย่างนะคร
ปลาทูย่างัเนาะ
บนะครับเนาะก็มากินข้าวเช้านำกันเด้อครับพี่น้อง
ต่อกันเลยจ้า
มาเด้อครับเด้อสวัสดีครับพี่น้องปองปายมาเด้อครับเด้อมากินข้าวเช้านำกันแซ่บๆนะครับ เมนูตำถั่วเฮามื้อนี้แม่บ้านเพิ่นว่า โอ้ข้อยจัดสุดฝีมือเลยเด้อเพิ่นว่า อ้าว ก็เบิ่งเพิ่น
ลองแล้วก็พวก
เฮ็ดนะครับเนาะ อืม ปลาแดกหยังปลาแดกน้ำบ่
ปลาแดกขวด บริเวณปลาแดกน้ำ
เอาปลาแดกไว้แล้วปลาแดกน้ำ ปลาแดกสุกแล้ว ปลาแดกต้มสุกนะครับเนาะ มันบอกว่าพอได้ครับเด้อ มันเป็น
ต้มเนื้อจ้ะ
ภาษาบ้านเฮา นะครับ ที่แรกก็บ่กล้าบอกดอกย้าน คิดไปคิดมา มันเป็นภาษาบ้านเจ้าของ เจ้าสิอายเฮ็ดหยัง มันไม่ใช่คำหยาบคายนะครับ
มันเป็นจริงเอาตามที่ใส่ ทุกประจำมื้อประจำวันเนาะจ้ะพี่น้อง ทุกมื้อก็เว้ากันแนวนี้อยู่แล้ว
มื้อนี้สิ มื้อนี้เจ้าสิเว้าว่าเรื่องเจ้าบ่แต่น้อยๆบ่เว้าบ่ เนี่ย
จำบ่อยากได้
จะมีอะไร มื้อนี้ชลก็สิมาเว้าเรื่อง อ่าตอนเป็นเด็กน้อยเนาะครับเนาะก็สิบ่น้อยแรง มื้อนี้เอาเรื่องเอาเรื่องนอนนา นอนนาแบบใดแบบ อ่าเกี่ยวข้าวหน้าหนาวเนาะครับเนาะนอนเฮ็ดซุ้ม เฮ็ดซุ้มแล้วก็นอนนาหาไต่อ่า ไต่หนูเยี่ยงหนูเนาะครับเนาะ ก็สิ เว้าบ่ได้เว้ารวมทั้งหมดก็สิเว้าบางบางวันที่ หรือว่าเหตุการณ์แบบว่า <coughs> เฮ็ดจั่งใด มันมันมันคือเป็นแนวนั้นแนวนี้นะครับก็สิเว้าเรื่องตัวนี้ล่ะ แล้วก็มีมื้อหนึ่งเนาะครับเนาะ อ่าหลังจาก ค่ำก็พากันไปอาบน้ำนำสระเนาะครับเนาะก็สิบ่มีน้ำประปาคือบ้านเราคือสมัยแต่ก่อนเอ่อสมัยซุมื้อนี้ บัดนี้อาบน้ำแล้วก็ มากินข้าวแลง แม่ก็เฮ็ดกับข้าวเฮ็ด จัดกับข้าวเรียบร้อยกินข้าวแลงแล้ว ก็สิจำบ่ได้ดอกเนาะครับว่ากินหยัง มื้อนั้น นะครับ กินแล้วก็พากันไปตีข้าว ตีข้าวโพนบ้านเรานี่ล่ะแต่แต่สมัยแต่เก่าเนาะครับเนาะใช้ ไม้ขีบตี ตีใส่ม้าไม้เนาะครับในเฮ็ดไอ้ในลานเนาะ <coughs> ในลาน ตีข้าวตีข้าวแล้วก็ประมาณจักสี่ทุ่มประมาณนี้แหละก็ ก็บ่มีนาฬิกานะครับก็เลยว่าเอ่อ อันนี้ก็ประมาณเอา ประมาณเอ่ออีเกิ้งเอาหรือดวงจันทร์นะครับเนาะ บัดนี้พอได้ประมาณสี่ทุ่มตีข้าวแล้วก็พากันไป ไต่หนู ไปไต่หนูนำอ้าย <coughs> อ้ายบ่แม่นอ้ายอ้ายแท้ๆอ้ายเป็น อ่าพี่ผู้หนึ่งเนาะครับเนาะอ้ายรักกันนี่แหละ บัดนี้เพิ่น ไปได้นำเพิ่น ด้วยความที่สมัยแต่เก่าบ่ค่อยมีเงินเนาะก็มีไฟส่องอยู่อันเดียวก็ไปนำกันสองคน ปืนก็มีอันเดียวเนาะไปใส่ปืนผาเนาะครับปืนไม้ปืนหน้าไม้น่ะ แต่บ่แม่นปืนหน้าไม้ดอกปืนผาบ้านเอ่อถ้าคนอีสานแท้ๆจะรู้ ว่าปืนผาคือปืนอิหยังก็ใช้เป็นลูกดอกเนาะครับเนาะ <coughs> บัดนี้ก็มีอยู่อันเดียว ก็ไปไปย่างนำก้นเพิ่น ก็ไปไต่ทางใดเอ่ยเพราะว่าการไต่หนูหนูพุกนะหนูพุกนาบ้านเราเนี่ยมันจะ ต้องใช้ความเงียบนะครับ ใช้ความเงียบแล้วก็ค่อยส่องค่อยเงี่ยงหาพอได้บาดนี้ พอได้ค่อยเงี่ยงหามันก็โดน ไอ้ผู้นั่งท่าก็หิวนอนนะครับบ่แม่นว่าไปไกลๆนะครับจากหม้องจากนาเจ้าของนี่ไปไกลเติบได้เป็นกิโลพู้นเดะเพราะว่าชุดไอ้หม้องที่ไปไต่มันเป็น อ่านาเขาจะเป็นคันแท่คันใหญ่ๆเนาะครับเนาะคันแท่คันใหญ่แล้วบาดนี้อ่า ข้าวเขามันงาม ข้าวเขามันงามบาดนี้หนูมันไปเฮ็ด รูเฮ็ดหยังอยู่อยู่หั้นเต็มเอาง่ายๆคือคันแท่นี่ อ่าคันแท่นี่มุ่นหมดแหละครับหนูเจาะนะครับหนูเจาะเฮ็ดรังเฮ็ดรูเนาะ กับนั่งเอ้ยนั่งนั่งถ่าเพิ่นไปนั่งถ่าไปนั่งถ่ามาโดยความที่อากาศมันหนาวนำแน่ช่วงนั้น อ่ามันเป็นหน้าหนาวเนาะช่วงเดือนนั้นว่า บ้านนี้ก็ นั่งถ่าไปถ่ามาหลับพี่น้องเอ้ยบ่แม่นนั่งหลับเลยนอนนำกันแท้หน้าเลยหลับนะครับเนาะบ้านนี้ บ้านนี้อ่า ก็บ่ฮู้ว่าหลับไปโดนบันไดดอกบ้านนี้ ตื่นขึ้นมาหาอ้ายบ่พ้อไห้พี่น้อง <laughs> แนวเพิ่นเงี่ยงเพิ่นก็ไปของเพิ่นเรื่อยๆแม่นบ่ล่ะเพิ่นไต่เพิ่นก็ไปของเพิ่นเรื่อยๆไอ้ อีหยังก็คือไอ้ไอ้ อ้ายก็คงสิเอะใจเนาะครับว่าเอ๊ะชนหายไปไสน้อก็ไปเห็นย่างนำก้นมาเนาะเพิ่นก็ ลบมาทื่อคืนทางเก่า ประมาณจักสิบกว่านาทีนะครับเห็นไฟย่องย่องย่องมาเออก็สิดีใจดีใจแล้วล่ะบัดนี้แม่นอ้ายเจ้าของแท้ๆละลบกลับมาบัดนี้ก็ไห้เจ้าของก็ไห้นำแน่ช่วงนั้นก็อายุประมาณเก้าขวบเนาะเก้าขวบสิบขวบนี่แหละ บัดนี้พอไห้เราได้ยินเสียงไห้ เราได้ยินเสียงไห้เราก็ว่าโอ้ยมายืนไห้ยังอยู่นี่พุ่นน่ะ เออสิบ่ให้ยืนไห้จังได๋ผู้หนึ่ง นอนหลับ <laughs> นะนะครับ นอนหลับ ไอ้ บัดนี้ <coughs> พอได้พ้อกันแล้ว มันก็ว่าย่างนำก้นอ้ายมาอยู่ใกล้ๆบ่ต้องอยู่ไกลพุ่นน่ะ อยู่เฮาก็เลยถามเฮาก็ไอ้ก็เลยไปบอกไปว่าคันอยู่ใกล้ๆก็ว่าเสียงดังอีก อ่าใต้หนูบ่ได้หนูตื่นว่ะ ก็อยู่ไกลๆว่าอยู่ไกลมันมันเงียบบ่มีเพลงฟังคือสมัยซุมื้อบ่มีสเอ่อ small talk บ่มีหูฟังเนาะครับเนาะบ่มีโทรศัพท์คือสมัยซุมื้อนี่คันสมัยซุมื้อนี่เจ้าอยากไต่อยากไต่ไปก็บ่ได้หัวซ่าก็กดโทรศัพท์แม่นบ่ล่ะ สมัยซุมื้อนี่แต่เก่าบ่มีแนวนั้น มันเฝ้าไปเฝ้ามาก็หลับที่คนมันง่วงนอนเนาะจักหน่อยนำ ก็ เพิ่นกลับมาเอาพ้อกันแล้วบัดนี้เอ้าอาจสิพาไปอีกจักหน่อยจักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งก็มันพาเมื่อแล้วเพิ่นน่ะก็ไปไปบัดนี้ไปพ้อ ไปไต่หน้า ตอนนี้ก็มีเถียงเถียงนาเนาะก็ไปนั่งนั่งเล่นอยู่เถียงนาเออมึงนั่งเล่นอยู่เถียงนานี่เด้อบัดนี้เพิ่นว่า เออเดี๋ยวว่าสิ อ่าไปไต่วันนี้จักหน่อยเดี๋ยวสิมาหาเอาดอกว่า ก็ไต่มันก็ไปไปได้คราวหนึ่ง โดยความที่เป็นเด็กน้อยมันย้านนี่บัดมันมันก็มืดเนาะมีไฟอยู่เดียวกับเพิ่นนั่นแหละอยู่กับผมบ่มีไฟอาศัย อ่าแสงจากดวงจันทร์มันก็เห็นเงาเป็นอ่าลางๆเป็นตะคุ่มตะคุ่มเนาะ บัดนี้ก็นั่ง <coughs> นั่งไปนั่งมา ก็บ่ฮู้ว่าเถียงนาผู้ใด <coughs> บัดนี้มัน ลมมันพัดเนาะครับเนาะพัดง่าไม้ง่าหยัง อ่ามันก็ไปขูดกับหลังคาสังกะสีน่ะก็ดังแง้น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 ย้าน <laughs> แล่น นะครับแล่นไปหาเพิ่นมันกำลังสิมันกำลังสิยิงหนูอยู่ เพิ่นก็ตกใจอิหยังเป็นหยังพุ่นน่ะ ว่าย้านแล้วผีหลอกข้อยว่าน่ะ มันเป็นจั่งใดผีหลอกมันกกกากกกากอยู่ทางหลังคาเรือนได้หลังคาเถียงว่าซั่น มันเป็นแนวใด มันเสียงคือจั่งเขาแหย่อิหยังสังกะสีเนี่ยโอ้ยลมมันพัดง่าไม้ไปแหย่สังกะสี <laughs> หัวกันว่าซั่น นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเว้าประสบการณ์อ่า อยู่ไร่อยู่นานะครับ หาเยอะหาอยากหากินนำนำทุ่งนาบ้านเฮาแต่สมัยแต่เก่าหากินง่ายครับ มื้อนั้น ไปเยี่ยงสองคนกับอ้ายก็ได้มาประมาณเกือบสิบโตมีแต่หนูตัวใหญ่ๆนะครับ เพราะว่าการยิงหนูสมัยแต่เก่าเนี่ย อ่า มันต้องใส่ความเงียบแล้วก็บ่ได้ใส่กับใส่บ่วงคือสมัยซุมื้อนะครับ อ่า
เราอย่างเด้อ
เขาเอิ้นเขาเอิ้นหยังก็เขาเอิ้นหยังก็ไอ้ไอ้
กินเบิดก่อน <laughs>
ไอ้แล้วหนูมันก็สะอาดนำมันไม่สกปรกมันไม่บ่แม่นสกปรกดอกมันบ่มีสารพิษคือสมัยซุมื้อนี้นะครับเนาะก็ก็กินก็เฮ็ดหยังกินก็อ่าโดยความที่ อันนี้มันก็ปลอดภัยนะครับเต็มที่ก็มีมีแค่ปุ๋ยที่เพิ่นเอาไปใส่หว่านข้าวหว่านหยังนั่นล่ะครับ อ่าที่มีสารเคมีในจักหน่อยนอกนั้นก็บ่มีบ่มียาฆ่าหญ้าบ่มียาฆ่ากระปูฆ่าหยังคือสมัยซุมื้อนี้ ก็ แซ่บครับ หนูสมัยแต่เก่ามีแต่ตัวใหญ่ตัวส่ำส่ำแขนนี่ยังว่าน้อยเด้อครับนะ นะครับมีแต่วูบักขนดำๆบึ้งๆผัดเผ็ดตัวหนึ่งนี่ก็อิ่มของหมดครอบครัวนะครับหามาได้สิบตัวนี่ก็แต่เก่าก็ขายมันบ่แพงเนาะขายตัวละสิบบาทเก้าบาท สิบบาทเก้าบาทสมัยแต่ก่อนนี่ก็โอ้ถือว่าแพงเติบเด้นะครับ นะครับเนาะ อ่ะหลังจากไอ้เล่าแล้วก็สิ อ่า เรื่องเยี่ยงหนูนะครับเรื่องเยี่ยงหนูไอ้ย่านย่านผีหลอกย่านผีหลอกแล่นนะครับเนาะอ่าก็สิขอขอจบไปเพียงส่ำนี้นะครับอ่าเรื่องหน้าสิเรื่องหยังก็สิมาเว้าสู่ฟังใหม่เด้อพี่น้องเด้อประสบการณ์สมัยไว้สมัยเป็นเด็กน้อยนะครับเนาะ
ต้องเราทั้งกิน
อ่า การหาอยู่หากินจั่งใดการ อ่าดำรงชีวิตแนวใดเนาะครับเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่มารับชมรับฟังอ่าชลคนบ้านดอยกินไปจมไปนะครับเล่าความหลังไปนะครับพูดพูดอดีตไปนะครับเนาะท่านมักก็กด อ่าติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้แน่เด้อครับเด้อท่านบ่มักก็อ่าเบิ่งให้แน่นะครับ <laughs> นะครับเบิ่งแล้วก็ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่มารับชมชลคนบ้านดอย channel นะกินไปเล่าไปนะครับเนาะประสบการณ์ในวัยเด็กนะครับเนาะขอบคุณหลายๆนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย